สวัสดีค่ะ ย่าจะมาทำกับข้าววันนี้ ผัดพริก โอ้น้ำมันกระเด็น ผัดพริกปลาดุก ไฟแรงไป ซื้อเตาแก๊สมาใหม่แล้วก็เลยจะผัดพริกปลาดุก อืม ก็ย่าก็มีปลาดุก ย่าลวก ต้มไปแล้วปลาดุกอ่ะ ต้มเป็นชิ้นต้มสุกไว้แล้ว นะ ย่าก็จะผัดพริกแกงอ่ะ ผัดพริกแกงก่อน พริกแกงไม่ถึงขีดหรอกหน่อยนึง ย่าจะปนพริกขี้หนูหน่อย อืมตำพริกขี้หนูไว้แล้ว อืมใส่พริกขี้หนูหน่อย ย่าเดี๋ยวนี้ย่ากินเผ็ดละ อืม เบาแก๊สนิดนึง แก๊สแรง แก๊สแรงมาก ซื้อเตาแก๊สใหม่ไงอันอันแรกระเบิดไปแล้วย่าก็เลยต้องซื้อเตาแก๊สใหม่ อันนี้คือเตาแก๊สใหม่นะ มันนั้นระเบิด อืม จะผัดอ่ะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่หน่อยแห้งไป อืมเอาน้ำใส่หน่อย มันจะไหม้ วันนี้ผัดตอนเช้านะเนี่ย เพราะว่า <coughs> ฉุน เช้ามาไม่มีอะไรกินไง ผัด ผัดพริก ย่าทำเครื่องไว้ตั้งเมื่อวานแล้วเมื่อวานย่าว่าจะจะผัด แต่เสร็จแล้วพอดี ลูกสะใภ้ก็ซื้อกระเพาะปลามาให้ ก็เลยไม่ทำ อืมพอลงมือจะทำแล้วลูกสะใภ้ก็มาพอดีแล้วก็ซื้อกระเพาะปลามา ย่าก็เลยไม่ทำกับข้าวก็กินกระเพาะปลาที่เขาซื้อมาฝาก นี่เช้ามามันไม่มีไม่มีอะไรกินไง ย่าก็เลยต้อง ต้องทำกับข้าวกินข้าวกินยาก่อน เพราะแถวนี้ ข้างๆไม่มีอะไรขายหรอก อืมไฟแรงอ่ะ ไฟแรงมาก <coughs> พริกฉุนมากเลย <coughs> อืม เฮ้ยฉุน น้ำอีกหน่อยฉุนมากเลยพริก ใส่น้ำตาลไปสองซองอะ อือต้องคอยเติมน้ำฉุน เฮ้ย จามใหญ่แล้ว นี่ก็ผัดพริกมาพักแล้ว โอ้ยจาม จามมากอ่ะ อืม ผัดมาสักพักแล้ว หอมแล้วย่าจะใส่ ใส่ปลาดุกแล้ว เนี่ยปลาดุกมีอยู่จานหนึ่งเนี่ย ย่าใส่ปลาดุกแล้ว ลวกน้ำร้อนไว้แล้ว นี่ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ก็ อีนี่ <coughs> อันนี้ก็เป็นพริกไทยกับ อ่า กระชาย อืม ใส่ไปเลย ปลาดุกเขาใส่ตู้เย็นแล้วเขาก็เกาะตัวกันไง เพราะว่ายาต้มแล้ว ไม่ได้ทำ ใส่ตู้เย็นไว้ <coughs> อืม จะจามอีกอะ มันจะจามตลอดเลยอ่ะ ขุนพริกไม่ได้เลยอ่ะ ขุนพริกมันจะจาม ปลาดุกมันสุกอยู่แล้วไม่ต้องผัดเยอะ พอไม่ให้เกาะตัวก็ใช้ได้ละ เพราะว่าลวกน้ำสุกเดี๋ยวชิมหน่อยก่อน ว่ารสชาติเป็นไง แกะนิดนึง อืม ยังไม่ใส่น้ำปลานี่หว่า อืม ใส่น้ำปลาก่อน ว่าทำไมมันจืด เพราะวันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกหลอดแล้วกัน ชูรสชูรสใส่ไปแล้ว อืม แค่นี้พอแล้ว อร่อยแล้ว ว่าเอาปลาให้ ไม่เกาะกลุ่มแตกก็พอแล้ว เพราะว่าปลาสุกแล้ว คือย่า อันนี้ย่าก็จะฉีกมะกรูดใส่ละมะกรูด มีเก็บมาใบหนึ่งเนี่ย เก็บหน้าบ้านมาใบหนึ่งมะกรูดไม่ค่อยมีใบต้นหญ้าเก็บกินบ่อยไง ฉีกใส่เอา เออ เดี๋ยวจะโรยพริกพริกอ่อนนิดหน่อย ที่จริงน่าจะใส่กะเพราหน่อยเนาะ ให้กลิ่นมันแรง เออเพราะกะเพรามีเยอะเดี๋ยวไปเด็ดกะเพราหน่อย เบาแก๊สหน่อยก่อน แก๊สแรงมากเลย เบาสะดับให้ คนให้ให้ปลานั่นกันก่อน ให้เข้ากันก่อนเดี๋ยวแตะลิ้นชิมอีกรอบก่อนนะว่าเป็นไงรสชาติ <coughs> อืมอร่อยแล้ว แค่นี้ อร่อยแล้วหอมอ่ะ อันนี้ก็ แอบพริกอ่อนโรยหน้า แต่จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วใบกะเพราเพราะว่าผัดเผ็ดแบบนี้ ถ้าเราจะเอาหอมเราก็ใส่หน่อย ย่าก็ไปเก็บกะเพรามาแล้ว เปิดแก๊สแรงเที่ยวเก็บกะเพรามาแล้วเนี่ยเก็บมาก้านเดียวอ่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอหอมเป็นพิธี นี่ย่าก็จะใส่จานนะของสุกแล้วอร่อยแล้วชิมอร่อยแล้ว เดี๋ยวเอาจานใส่ก่อน สุกแล้ว ย่าก็จะเอาใส่จานนะเอาตั้งนี่แล้วกัน เอ๊ะ ใส่จานให้เรียบร้อยละ ใส่จานกินข้าวเลยอ่ะ เพราะว่าสองโมงละสองโมงเช้าอ่ะแปดโมงเช้าอ่ะ เออ ต้องเอาให้หมดกระชงกระชายอ่ะอร่อย เครื่องมันนะอร่อย อืม นี่ก็แค่นี้จานหนึ่งกินได้วันนี้ของย่าแล้ววันหนึ่ง ไม่ต้องไปอะไรแล้ว วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละจ้าเนี่ย ผัดได้ผัดปลาดุกจานหนึ่ง อืม จานใหญ่ๆอ่ะกินได้วันนี้ทั้งวันอ่ะ อืม ก็วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ